Build structures at Coney Crossroads, Sleepy Sound and Condo Canyon เพื่อนๆจะต้องไปสร้างสิ่งก่อสร้างที่สามเมืองนี้จะไปเมืองไหนก่อนก็ได้นะคะ ดูรถที่วิ่งก็ได้อย่างตรงนี้ทรายจะไปที่ Condo Canyon ก่อน เหตุผลที่ทรายจะไป Condo Canyon ก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าทางผ่านเนี่ยมันมีจุดที่มีสไปเดอร์แมนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เมือง Coney Crossroads กับ Sleepy Sound นะคะ มันอยู่ใกล้กัน ดังนั้นจึงไปเมืองที่ไกลที่สุดก่อนดีกว่า เพื่อนๆจะบิวแค่เมืองละหนึ่งบิวก็ได้นะคะ มันนับให้เช่นกัน ก็พอทำเมืองแรกเสร็จก็ไปเมืองที่สอง เมืองที่สาม แต่ถ้าสมมุติว่าไปแล้วตายก่อนทำได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะคะ ตาหน้าไปเก็บเมืองที่เหลือได้ ไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งหมดในตาเดียวกัน เมืองที่สองมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าบิวเดียวเดี๋ยว quest มันก็จะขึ้นให้นะ อ่า แบบนี้ค่ะ ใครที่ทำแล้ว quest ขึ้นช้านิดนึงก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ซีซั่นนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้บางที quest ก็ขึ้น บางทีก็ไม่ขึ้น และก็เหลือเมืองสุดท้ายนะคะ Coney Crossroads การเก็บ สไปเดอร์แมน มาเป็นการเดินทางที่ไวที่สุดนะคะ รถยนต์เนี่ยต่อให้เร็วแค่ไหนก็ไม่ไวเท่าใยของ สไปเดอร์แมน ทรายเชื่อว่าหลังจากซีซั่นนี้ไปถ้าเกิดเขาเอาเครื่องยิงใยออกนะคะ จะต้องมีคนคิดถึงอย่างแน่นอน ระหว่างทางก็ฟาร์มบิวไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันใช้แค่ สามสิบ หน่วยเท่านั้นแหละค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันไวมากๆ พยายามหัดเล่น สไปเดอร์แมน กันให้คล่องๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีการเดินทางที่ดีโคตรๆเลย อ่า เรามาถึง Coney Crossroads แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูไซบิวหนึ่งอันนะคะ ขึ้นช้ามาก <laughs> โอเคค่ะ ก็สามเมืองในตาเดียวกันค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ที่ True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ก็ได้นะคะ